สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรสวัสดี เอฟ ซี อุลาอีหลาอุ๋งอิงเฮาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม เมื่อนี้เขาว่าพอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปนี้เขาพูดถึงน้องโซเฟียครับ เป็นอย่างพูดถึงเขาคือพูดถึงน้องโซเฟียพี่น้อง อ่าเมื่อนี้เขาไปพูดถึงน้องโซเฟียเพราะว่ามีการแสดงอยู่ นครพนมครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็อยู่ ธาตุพนมนะครับเนาะ ก็พูดถึงการโชว์ของอ่าอีหลาโซเฟียเขาก็คือ น้องยังโชว์ หอบฝันมาละหานของพี่อุ๋งอิงคือเก่าครับน้องออกมาในชุดสีทอง โดยชุดสีทอง แบบชุดราตรีแบบสวยครับ อีหลาโซเฟียก็สวยอยู่แล้วนะพี่น้องก็น้องร้องก็ ม่วนจับใจคือเก่าพี่น้องคือ โซเฟียนี่ก็ร้องเพลงม่วนมาแต่ใดแต่ไรเสียงน้องดีครับ มีพลัง power ดีมาตลอดตั้งแต่น้องเขามาอยู่ไอ้ สาวน้อยเพชรแพง น้องก็พัฒนามาเรื่อยๆพัฒนาโดย โดยการฝึกการร้องการรำการเต้น โซเฟียนี่ครบเครื่องครับพี่น้องครบเครื่องโดยการเล่นการรำการร้อง บรรยากาศการแสดงน้องโชว์เดียวครับโชว์เดียวโดยเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน นี่ครับนี่คือความน่ารักของโซเฟียที่สาที่ มีพี่อุ้งเป็นไอดอลแล้วก็เอาเพลงไอดอลของเจ้าของมาลองครับมาลองโชว์ในเวที อ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ น้องโซเฟียนี่น่าสนับสนุนครับ เอฟ ซี ทุกคนน่าสนับสนุนน้องเพราะว่า ผู้ใด ไปอยู่ใกล้สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เข้าไปให้กำลังใจน้องโซเฟียเลยครับเพราะว่า อาจจะเป็น เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิงอาจจะเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง สาวน้อยเพชรแพงหรืออีหลาอุ๋งอิงเฮาบ่ได้ไปเล่นแถวนั้นก็มีน้องโซอ่า สาวน้อยลำเพลินโชว์ไปเล่นกับมีน้องโซเฟียครับน้องโซเฟียเขาไปให้กำลังใจ เขาไปให้อ่า กำลังใจเขาไปให้ไปเบิ่งไปชมครับไปเบิ่งชมสีแสงสีเสียงของ สาวน้อยลำเพลินลำเพลินโชว์ได้พี่น้องเพราะว่า ผมว่านี่น้องโซเฟียนี่ อนาคต น่าจับตามองขนาดครับเพราะว่า พัฒนาการเด็กเกินวัยสิบสาม สิบสี่ครับ อีก สองสาม ปีต่อไปนี่โซเฟียนี่หาตัวจับยากพี่น้อง เพราะอย่างว่าติพ่อน้อง เก่งขึ้นเรื่อยๆร้องเพลง ความสามารถ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จากเมื่อแรกที่เขามาวงสาวน้อยแล้วก็มันแยกแยกว่าเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกวันนี้ โซเฟียหาโตจับยากครับสำหรับอายุไล่เลี่ยกันนะพี่น้องสำหรับอายุไล่เลี่ยกันโซเฟีย สวยเสียงดีแล้วได้เปรียบผู้อื่นคือลูกครึ่งครับพี่น้องครับนี่แหละผมก็เลยเอาความน่ารัก ความ สดใสความ ร้องเพลงม่วนของโซเฟียมานำเสนอให้พี่น้องให้เขาไปติดตามชมว่า เป็นคือแอดเว้าบ่ว่าน้องโซเฟียเสียงดี นี่ครับเป็นนักร้องที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งของดาวรุ่งของ สาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงของค่ายลำเพลินดีๆเรคคอร์ดครับพี่น้อง น้องโซเฟียนี่ก็เป็นตัวน่าจับตามองเขาต้องมองระยะไกลเพราะว่าช่วงนี้น้องฝึก ฝึกฝนแล้ว น้องเป็นเด็กน้อยอยู่ครับสิบสาม สิบสี่นี่ยังบ่ถึงว่าเป็นไงคือจะร้องเพลงแบบเด้งเด้งเด้าเด้าได้ น้องก็มาสไตล์แบบสไตล์นางงาม จะเป็นนักร้องนางงามพี่น้องก็ ฝากพี่น้องไว้ให้ไปเข้าไปเป็นกำลังใจไป ไปเบิ่งไปแย่งนำครับว่า น้องโซเฟียนี่ เป็นคือแอดเว้าบ่ ผมว่าแน่นอนครับพวกคนเข้าไปเบิ่งแล้วก็ คิดคิดเห็นเดียวกันคือแอดบ้านนอกแน่นอนครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องก็เอาความเคลื่อนไหวของน้องโซเฟียมาฝากครับบ่ได้เว้า บ่ได้เล่าเรื่องเล่าของน้องมา มาหลายมาหลายคลิปแล้วเพราะว่าคลิปต่างๆบ่มีออกมาให้เห็นครับ ผมก็เลย คลิปการแสดงบ่ค่อยเห็นน้องโซเฟียอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์มีผู้ผู้ใดถ่ายมาให้เห็น ก็เลยได้เห็นคลิปก็เลยเอามานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ครับเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องบ้านนอกออนชอนนะครับ